สวัสดีครับมาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับวันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับไปพูดถึงทั้งสองทีมกันครับเริ่มที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนมีข่าวดีนะครับนักเตะทุกคนเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดเลยครับจอห์นสโตนกับโรเบนดิอาสกลับมาซ้อมได้แล้วเควินเดอบรอยที่ไม่ได้ซ้อมก็กุนซือใหญ่ของเขาอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลาบอกว่าเกมนี้เดอบรอยพร้อมลงสนามครับนั่นทำให้การจัด สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยอยู่ที่เป๊ปเลยครับว่าจะจัดใครลงสนามบ้างเพราะแพ้มาแล้วสองเกมติดต่อกันในทุกรายการเลยเนาะสิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอนแบ็คขวาเป็นคลายวอลเกอร์แบ็คซ้ายเป็นเจากาเซโลครับคู่เซนเตอร์เป็นจอห์นสโตนกับนาธานอาเก้กองกลางสามคนครับโรดี้กุนโดกันเควินเดอบรอยสามแนวรุกใช้ฟิลโฟเดนลิยัสมาเลสและก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับฟอร์มเนี่ยไม่ดีเลยนะช่วงหลังๆกับเกมที่แล้วโดนอาร์เซนอลกดแบบมิดหัวเลยแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์ปีนี้สเปอร์เวลาที่เจอทีมที่เหนือกว่าเขาเนี่ยแพ้ทุกเกมนะสี่เกมแล้วครับแต่ก็มีข่าวดีเหมือนกันได้เบนตันกูกลับมาก็น่าจะลงยืนกลางได้เลยแหละกับริชาร์ลิซอนเกมที่แล้วกับอาร์เซนอลลงเป็นตัวสำรองเกมนี้มีลุ้นลงเป็นตัวจริงเลยครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดของท็อตแนมฮอตสเปอร์ผู้รักษาประตูเป็นอูโกโยลิสครับกองหลังสามคนเป็นคริสเตียนโรเมโรเอริกไดเออร์เกมองลองเล่ครับวิงแบ็กสองฝั่งใช้โดเฮอร์ตี้กับเปเรซิตกองกลางสองคนยืนคู่ครับบิซูมากับฮอยเบียแนวรุกก็ใช้ริชาร์ลิซอนซงเฮงมินแล้วก็ตัวเป้าเป็นแฮร์รี่เคนครับตัวเป้าแบบสามารถจ่ายได้ด้วยอ่ะแฮร์รี่เคนจริงมันเก่งจริงๆเนาะเรือบายแพ้ว่าสองเกมติดในทุกถ้วยครับเกมนี้ได้กลับมาเฝ้าในบ้านตัวเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเน้นเป็นพิเศษครับแม้ว่าเจอกับสเปอร์เนี่ยจะเป็นบอลแพ้ทางก็ตามผมยังคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะได้ครับแต่จะถึงสองลูกหรือเปล่าอันเนี้ยเล่นได้เหมือนเกมเจออาร์เซนอลผมว่าไม่รอดแมนซิตี้ครับวันนี้เลยเลือกฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าครับสองประตูอาจจะมีให้เห็นชอบแล้วก็เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาผมฝาก ALPHA แปดแปด ไว้ด้วยนะครับ ไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ